จอนนี่ลำเพลินofficial สวัสดีค่ะ เห็นกล้องนักเรียนทำไงจ้า พากันไปนอนอยู่ไหนกัน ฮะ
บ้านพ่อตุ้ย
อ๋อบ้านพ่อตุ้ย เอ้า พ่อตุ้ยเป็นคนแถวนี้บ่
แม่เหรอบ้านแม่แม่
อ๋อ พากันได้หยังมาลูก
ไปซื้อข้าง
เอ้ามานั่งเอเลียดแท้
อย่ามาทายเด้อ
เอามันเป็นอย่างที่ไทยบ่ได้
เอาละล่าสุดเสื้อนี่มา
มันเป็นอย่างคือสิเพลงคิงเพลงหยังแท้อยู่นี่แหม่
เสื้อนี่มาค่ะ กินค่ะแค่น้ำบ่มีน้ำไปเซเว่น
เดินไปอีกเตบ่เศร้าบันหนาวบ่เศร้าบันหนาวบัดนี้มาฮ้อน เจออีกแล้ว แห้งคอคำรายงาน
ขอคำรายงานทุกสถานการณ์ค่ะ มาได้เคียงเขียว
ตานาย
ยุ่งยุ่งยากยาก
เอา
นอนอิ่มบ่นี่แล้วทำไมไม่ล้างหน้าให้มันสะอาดลูก
มันไม่ออก เสียง
ระวังตาหนูหนูไปซื้ออะไรมันจะเป็นที่มันจะเป็นของเซเว่นมาล้างนะเดี๋ยวพี่จะแนะนำมันจะเป็นขวด มันจะเป็นขวดที่มันล้างหน้านะปอมแปมได้ได้ล้างไหม เวลาล้างหน้าที่มันเป็นของเซเว่นน่ะ ที่เราซื้อมาที่มันเป็นแบบอะไรนะที่มันเป็นน้ำใสๆน่ะ
กินซิ่ง
ไม่โมเมนต์เก้าสิบห้าเด้อ
อ๋อไม่ใช่กันเย่
ก็ได้เย่น่ะมันว่าอือนั่นล่ะฉันใส่ว่าจะเซเว่นมันลุยออกเบิดดีขึ้นอย่างนี้ฉันใช้ตัวนั้นแหละ
ไม่เช็ดออกมันจะอุดตัน
อุดตันอยู่เหรอ
ไม่หมายถึงว่าหน้าเราถ้าไม่เช็ดเครื่องสำอางออกมันจะอุดตัน
เนี่ย มันจะเป็นตาต้อนะลูกระวังต้องเช็ดให้มันสะอาดที่สุด ใส่ซอแขกมันจะบ่ออก
กาวติดกาวติดกาว
โอ้ย
ดีอยู่แล้วว่ามีคนตายติดคือหมู
<laughs>
คนตายแล้วมันหน่อย แต่พวกคนตายยากลำบากอยู่
ภาษีเป๊ะซ้ำออมแอมเนาะสาวน้อย เนียบว่าสั่นการแต่งเนื้อแต่งตัวเอ้ยต้องยอมเธอเด้ยอมเธออีหลีทั้งทั้งนักร้องทั้งหยัง
พี่ออมแอม
อ้างแต่ว่าเจ้าของตัวน้อย
ผู้ใด
เธอนั่นล่ะ
อันนี้ปอมแปมค่ะ
เออปอมแปมกับออมแอมมันคนละคนละคนเนาะโอ้ยใช่มันซื้อคล้ายๆกัน
หนูบอกว่า หลงคนนี่นี่
<laughs>
พี่ออมแอมมีหยังแล้วสิกระโดกกระเดกปะนี่
อ้างแต่ว่าตัวน้อย อันตอนจบว่าสันฉันมักฉากจบเด้ฉากจบเพลงเธอนั่นนะไอ้ยว่าสันมันก็ลงว่าสัน
ใจว่าจังไดมายกหนูคักยกแน่แท้
เอาสวยดีล่ะยกยกวือขึ้นเนาะกันนะพูดน้อยๆอย่างเนาะแล้วก็เวียงเอาเลย
เกิดรุดมือเราไปนั่นสิไปใช้น้อง
กูเลยเพิ่งกระตกอันตกอย่างก่อเกินตกตกบอกบ่ปาดสูงอยู่เด้
ตอนแรกนึกว่าเราสิยกขาซื่อๆบ่ได้คิดว่าเราสิแกล้งนะ
เออ
มือซ้อมจนหนูตกใจเฮ้อแกล้งความบ่ได้นี่นะ
นี่บ่เต้นนี่บ่ลูก เต้นนี่ติอะเธอบ่เธอคือบ่ป้อนอันอันเนี่ยก่อจงไว้ฉันเรียนเนี่ยจงหมองนี้เด้อเออ จงหมองนี้ฉันเรียนหมองนี้ เป็นจั่งใดคือหม้องนี้มันกลางได้
พูดไปอีกรถตู้จะเข้ามาสั่นนะคะพี่น้อง
คือบ่อยากเข้าไปนั่น
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป
โอ้หม้องนี้มันนั่งบ่ได้ลืมไป มันเข้าได้อยู่ มันเข้าได้อยู่เดะนี่
เข้าได้อยู่
คุณพ่อกับคุณพ่อกับอิหยังเนาะจ้า <laughs> บ่คุณพ่อตุ้ยนั่นน่ะ
ประสาทกูก่อนได้บ่ โอ้ยกันยังมาเป็นนี้
เขาก็ผ้าปูก่อนสิคันสาดปูมันก็เปียกตัวลูก มันพื้นเปียกแหม นี่อย่ามาแต่งอย่ามาแต่งอย่ามาแต่งโทรหาไม่รับค่ะ โอ้ไปตัดผมเหรอสิว่าสิไปตลาดไปอาบน้ำก่อนไป
มาหลับหนูหันยาก
เอาโทรหาว่าสิชวนเขาไปตลาดแม่แม่
ผู้เดียวค่ะ
บอชวนเขาไปน้ำกันแม่จะได้กินข้าวนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น
เดี๋ยวบ่มาน้ำกูแล้วกับบ่ได้ปลาเผามากินบัดนี้
เฮ้อเป็นหยัง
ดาหวานจัดการมันดู
เฮ้ยปลาเผากับอะไร
ก็เฮาเป็นหนี้เฮาเป็นหนี้กันอยู่ไสเป็นหนี้กันอยู่ไส
เออ มันบ่เกี่ยวกับดอกอยู่ไสมันก็มีดอกปลาเผา มันสิมาซื้อหั่นแต่มันไม่ซื้อให้กินน่ะคันมันสิตั้งใจซื้อมากินน่ะ
สิว่าจะขอไอติมถ้วยเดียวกับว่าหายบางเว้นน่ะนะ
อ้า นี่ละสันดานคนเป็นนี่ล่ะหนู
เฮาเป็นหนี้กันอยู่ต้นบักพร้าวอยู่ต้นบุรีเด้
มันบ่เกี่ยวดอก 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 มันบ่เกี่ยวดอก
อันนี้กับต้นมะพร้าว
มัน
เออ
มันเป็นธรรมเนียม มันเป็นธรรมเนียมเขาเป็นหนี้
ต้นกล้วยคือกันตัวอีผีมึงนั่นต้นกล้วย
ต้นกล้วยจังไหนบ่แม่นผีตานี่เขียวมาจากต้นกล้วย
เอาคือคือท่านยมพบาลเจ้าขา
เอาเตาลองแล้วเอาเพลงใหม่ดูเอาเพลงใหม่ดู
เขารองทานรักเลยจ้า
กันอยู่ได้ตั้งใจกันอยู่ได้
กันใจกันอยู่ได้
เฮียก่อน
กันใจกันอยู่ได้
โอ้เจ้ามองกันอยู่ได้
เต้นเต้นอย่าของไว้
ตั้งใจหรือเปล่าพี่
นี่พ่อ
จะรักทำไรคือรี่เกิดจริงเอาบ้ากันนะ
กินอะไรลูก
เอาไหม
เมื่อวานใครทำผมให้
โอ้ยลองถ้าเสียงตัว
เมื่อวานใครทำผมให้
ทำเองค่ะ มานี่สิพาไปเบิ่งเต้น
โอ้ทำเองเออ หัดทำเองเมื่อวานเนียบนะ
ว่าสรุปคือ
สเปรย์ฉีดไหม
มึงเงินแฟนคลับว่า
ฉีดสเปรย์นั่นแหละฉีดสเปรย์ฉีดเอาให้มันเนียบ
ทำการสัมมนาไหม
เมื่อวานเริ่มเนียบแล้ว เริ่มเริ่มหัดไปก็จะเริ่มโอเค
ต้องมาบอกน้ำปูเลย
บ่ได้เด้คันบ่กินนี่
เมื่อวานในรถรถตาเหลี่ยมมันจังน้อยสิงามเลย
กรอกปากเลยเด้
มันตามันเหลี่ยมโพด
แต่มันไหนมันมาถอก
เจอเลย
มันเลยเหลี่ยมมันเลยเป็นแบบบ่บ่ smooth ไหม
มานี่ สิพาไปเบิ่งเต้น
เออ
เต้นได้ไหน
เสือซ่อนเต็นมึงไปอีก
รถตาเหลี่ยมจังน้อยไม่ใช่สวยเลย
เต้นนี่พ่อแหม่
แฟนคลับบอกมาว่าให้น้องปายยิ้มบ่อยๆ เจอกล้องก็ให้ไหว้ตลอด
ก็เพชร
เวลา เวลาอั่นพี่แค่เราเศร้าเศร้าทายจังสิเนาะ
มาหาเราเลยเด้อค่ะ
ก็ให้ยกมือไหว้ให้ยิ้มบ่อยๆให้ ให้ยิ้มยังไงซะให้ยิ้มเพราะว่าอั่นพี่น้องตาน้องมันหน้าน้องน้องบ่ได้น้องบ่ได้อันนั้นเด้พี่น้องมันเป็นหน้ามันเป็นด้วยสายตาเนาะตาเราเป็นคนตาโตพี่ก็ตาโตจังซี่พี่น้อง แต่หยังพี่น้องนี่ เห็นบ่ตาเราก็โตเด้ มันเป็นคนหน้าโหดอันนี้จริงอันนี้จริงน้องน้องบ่เป็นคนหน้ายากเด้พี่น้องนี่น้องเป็นคนตาโตน้องก็เลยสิแบบว่าอั่นเนาะถ่ายไปก็มีคน
โอ้ยเว่าอหย่างเลยว่าก็คือบ้านอะไรน้อยน่ะ
โอ๊ยพี่ก็สิสาธยายไปเรื่อยเนาะก็จั่งแม่นอิหยังดอก อะไรให้พี่เหรอ ขอบคุณค่ะ เอ้า
ยังไม่ได้ล้างนะพี่
บอกว่านี่คือหมานแท้ทั้งส้มป๊อกทั้งอันอุ้ยมาอะไรจากไหนคะปาดคือปากปีปังเนาะทั้งส้มป๊อกทั้งอัน
ตัวหมูกับหมานค่ะ
แน่สมมูอย่างตายออกกะวันนี่ฮ้อนหลาย
อุ้ยหยือแหม่บ่ค่อยหยือบ่ค่อยหยือจังสี่จักเทื่อ
มันฮ้อน กินโลด อืม
เชื้อโรคไม่ทำงานวันเนี้ย
อืมพี่น้องเนี่ย
ไม่ยังอีกวะ
ยังคือสองปักสองใจ
คือหยัง
เป็นยังคือไปเถียงซอยเพื่อน
โอ้แจงไฟเพิ่นว่านั้นดังรถมาเพิ่นแหม่
เอาบอกถ้าบ่ได้นั่งรถมานํเพิ่นกัน
อุ้ยสงสัยอยู่
เถียงซอยหนู
ไปใส่กับพ่อจะแห้งคอคำรายงานเนาะ
เจ้าก็บ่ไปใจเจแม่เจ้าก็นั่งอยู่หม่องเก่านี่แหม่นี่จะข่อยย่างอ้อมห้านอยู่นี่แหม่ข่อยย่างอยู่แปดรอบแล้วเจ้ายังอยู่หม่องเก่าอยู่
เอาคนไปแล้ว
เพิ่นละว่าอันไปไหนก็เจอบ่เจอจังได๋ข่อยย่างมาหาเนาะพี่น้องเอ็ดคลิป ทายไปสลับพี่น้องไทยบ่อยเล่าดาดูเหรียญมันนี้คือสิหมานอยู่
บ่ไม่ได้ร้อยกิบละบ่มาหอกกระทาเลยเนาะอืม
สวัสดีเนาะ
อืม
อยากกินน้ำไม่น้ำ
อืมอาบน้ำมาเลยหรือไปตลาดก่อน
กินน้ำเนี่ย
ฮันดีห้องน้ำอืมเราน้ำอะไรอยู่อันนี้หวานอยู่นะมันก็หวานอยู่ อืมถ้าอย่างหนามันสะอาดเลยลูกเอ้เป็นห่วงเด้เนี่ย พี่เคยเป็นก่อนสิว่านั้น
มันติดที่กาว
ตาเนี่ย
เยอะดาบาท
มันมันทำผมไม่นั่นไง
เบนเน็ตอะ พี่แนะนำให้ใส่สบู่เบนเน็ตปกติใช้สบู่อะไร เบนเน็ตน่ะจะออกดีเลยเบนเน็ตมันกลับ เบนเน็ตล้างหน้าบ่สามัน มันสิเป็นปัญหาแม่คำตาหนูเป็นหยังมาหนูบ่ได้ขึ้นงานได้ลูก
อันดับแรกเลยอันดับแรกที่เราล้าง
ที่สีส้มๆใช่ไหมคะ
ใช่เบนเน็ตน่ะมันจะล้างได้ดีที่สุดเลย
ที่สุดคือตา
หนูใช้แล้วแสบหน้า
จริงเหรอ
นั่นแหละมันกัดใช่
แมน มันหลดอีหลี
อีดอกตอแหลมากมึงนี้
ขอขามในเด้อบ่มีทางไป
อย่าไปค่ะ
พี่น้องเว้าหัวหัวมวนกันเด้อค่ะถือซาจอนนี่เด้อจอนนี่ว่าบ่ม่วนลังเทียกันเด้อน้องมันก็เว้าเป็นจั่งซี้เป็นประจำเนาะพี่น้องเนาะเฮิมปอกเธอไม่มีสเปรย์เหรอทำไมมันผมไม่เนียบบนเวทีน่ะ
ผมหนูพอฉีดไปสักพักหนึ่งสเปรย์มันหายไปไหนไม่รู้
มันหนักเหรอ
น่าจะใช่
พี่ใช้น้ำนะ
เหรอ
ใช่ ที่เนียบๆนะพี่ใช้น้ำอย่างเดียวเลย
ยังไงอะ
น้ำเป้านี่แหละสีจับสีน้ำเป้านี่แหละพี่ไม่ใช่สเปรย์เทียแมน
เหรอ เอ้าเหรอ หนูก็ฉีดเยอะอยู่นะ พอสักพักหนึ่งมันก็ร่วง
นี่กิบลง นี่กิบลงหลายๆ
ผมมันสั้นไงผมมันสั้นไงมันไม่เท่ากันเลย
อืม
แต่ข้างหลังเละนะ
นี่แบบว่านี่เริ่มเนียบแบบว่า
ไม่เป็น
เมื่อวานเมื่อวานเริ่มมีคนชมหลายหลายคนว่า วันนี้เนียบวันนี้เริ่มโอเคเกากติมีการพัฒนาแล้วเนาะพี่น้องภาษีไปยุทธหมกเจ้าของ เพราะว่าแต่เมื่อวานเนี่ยโอเคเลย แต่รูดตาเหลี่ยมลงจากหน้อยรูดตาเหลี่ยมลงจากหน้อยนี่สิได้เลย
เดี๋ยวข้างหลังหนูทำให้นะ
เมื่อวานเออนี่นี่ไงอยู่ด้วยกันสองคนก็ช่วยกันทำสิไม่ถ้าเป็นงานกรุงเทพงานรีบน่ะรวบตึงก็ได้
เพราะว่า เมื่อวานเมื่อวานมันไม่กลัวไม่ทันเลยหนูรีบ
บอกว่าคือสมมติว่า
เราดัง
มันเป็นงานรีบแมันบอถ้าเป็นงานรีบเรารวบตึงเลยทำยังไงก็ได้ให้เราเนียบให้เราสะอาดที่สุด
แต่ว่า แต่ว่าเมื่อวานหนูทันเมื่อวานหนูทัน
อืมเหมือนบอกว่าทำ
เอาง่ายๆนี่แม่
มันปอกกันมันฝ้าวกับบ่ต้องเฮ็ดให้กรุงเทพมันเรียบอยู่แล้ว
เราไม่ต้องใส่หมอนไงกรุงเทพแบบมันเละอยู่แล้ว
เมนมันเร่งรวบตึงเอาเลย
ไม่ใส่หมอน
ทำไงก็ให้ตัวเองเนียบที่สุด นี่แหละพี่น้อง
ปิดฝามันก็ต้องไม่ลุกขึ้นเพราะอะไรอิ่มเลยอ่ะ
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ช่องหนูถ่ายถึงช่องหนูได้ถ่ายสักทีไหมอ่ะ
ช่วงหนูมีปัญหาค่ะช่วงนี้
ทำไมมีปัญ
หนูยังเข้าไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ
ใช่
บอกเพื่ออมหน่อยดิล่ะค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ช่องจอนนี่ลำเพลิน Official แล้วก็ช่องสมปอกนำในเด้อมันว่าสมปอกลำเพลิน Official ใช่ไหม แล้วก็ช่องอะไรฟุกลำเพลิน Official หรอ นี่ผู้จัดการพี่น้องฝากนะเด้อกดติดตามนี่ก็เป็นน้องนางน้ำการมือนี่นางเต้นข้างกันค่ะพี่น้องอันนี้ก็เต้นจออันนี้ก็เต้นเต้นน้อง น้องปายเนาะค่ะน้องปายและน้องสมปอกพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ใช่ไหมนะคะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สมปอกจ้า